สวัสดีครับชาวหลอนจริงทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องราวที่ทำให้ค่ำคืนนี้ของคุณ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในแต่ละค่ำคืน เราจะนำเรื่องราวจากทางบ้านที่ถูกส่งเข้ามา คัดเฉพาะเรื่องที่ไม่ได้มีแต่ความน่ากลัว แต่มีความน่าคิดแฝงอยู่ เรื่องที่ทำให้ทุกคนต้องตั้งคำถามกับความเป็นจริง ประสาทสัมผัส และแม้กระทั่งสติของตัวเอง สำหรับคืนนี้ เรามีเรื่องเล่าจากคุณอาร์มครับ เป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องวัตถุ ที่เราหลายคนต้องใช้ในชีวิตประจำวัน บางคนใช้มาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน บางคนใช้เพื่อสร้างความทรงจำดีๆกับครอบครัว แต่สำหรับคุณอาร์ม มันคือกองเหล็กที่กับเก็บความสิ้นหวังของใครบางคนเอาไว้ และนี่คือเรื่องราวของเขาครับ ในชื่อเรื่องว่า รถมือสอง สวัสดีครับพี่ ผมอาร์มนะครับ เรื่องของผมมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณสองปีก่อน ตอนนั้นธุรกิจของผมทำอยู่มันเจ๊งครับ เจ๊งแบบไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ จากที่เคยมีเงินหมุนเวียนในบัญชีคล่องๆ กลายเป็นว่าต้องมานั่งนับเหรียญเพื่อหาซื้อข้าวกินในแต่ละวัน รถคันเก่าก็โดนยึดไปแล้วครับ ชีวิตตอนนั้นมันมืดแปดด้านจริงๆ แต่คนเราต้องต่อสู้ใช่ไหมครับ ผมได้งานใหม่ เป็นเซลล์ที่ต้องวิ่งหาลูกค้าตลอดทั้งวัน บริษัทไม่มีรถให้ครับ และแน่นอนว่าผมต้องหารถมาใช้เอง ด้วยงบประมาณที่จำกัดแบบสุดๆ รถมือสองก็คือคำตอบเดียวครับ ผมใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยครับพี่ ในการตระเวนหาเต็นท์รถมือสองราคาถูกๆ ผมไม่ได้มองพวกรถสวยๆในเต็นท์ใหญ่ๆเลยนะ ผมมุ่งหน้าไปที่เต็นท์อย่างเดียว แหล่งรวมรถยนต์มือสองขนาดมหึมา แถบชานเมืองใกล้ๆท่าเรือ โดยใครๆหลายคนก็เรียกมันว่า สุสานรถ หรือมากกว่าที่จะเป็นที่ขายรถซะอีก ภาพที่ผมเห็นวันแรกยังติดตาเลยครับ รถเป็นพันๆคันจอดเรียงกันสุดลูกหูลูกตา บางคันฝุ่นเกาะหนาแน่นจนมองไม่เห็นสีเดิม บางคันก็มีสภาพเหมือนเพิ่งผ่านสมรภูมิมาหมาดๆ มันเป็นอาณาจักรของความเสื่อมโทรมที่รอวันชุบชีวิตใหม่ หรือรอวันถูกแยกส่วนเป็นเศษเหล็ก ผมเดินผ่านรถยุโรปเก่าๆที่จอดไร้เจ้าของ ผ่านรถกระบะสภาพบุบสลาย จนไปเจอกับเซลล์คนหนึ่งท่าทางดูรีบๆ เขาได้ชี้ไปที่โซนด้านในสุด ที่มีรถเก๋งญี่ปุ่นจอดอยู่กลุ่มหนึ่ง พี่ลองดูโซนนี้เลยครับ สภาพดี ราคาถูก รถบ้านหลุดจำนำ เอกสารครบแน่นอน เซลล์คนนั้นได้เสนอให้ผม แล้วสายตาของผมก็สะดุดกับรถคันหนึ่ง Honda Civic เอฟ ดี สีบรอนซ์เงิน เป็นรุ่นยอดนิยมเลยครับ สภาพภายนอกมันดูดีกว่าคันอื่นอย่างเห็นได้ชัด มีรอยขีดข่วนบ้างตามกาลเวลา แต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยเลยล่ะครับ ที่สำคัญคือ ราคาของมันถูกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก ถูกจนน่าใจหาย ผมเลยถามเซลล์ว่า ทำไมคันนี้ถูกจังครับพี่ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เซลล์คนนั้นก็ตอบปัดๆมาว่า เจ้าของเก่าร้อนเงินนะน้อง ไม่มีอะไรหรอก เครื่องยังดี แอร์ยังเย็น ลองสตาร์ทดูได้นะ วินาทีที่ผมเปิดประตูเข้าไปนั่ง ความรู้สึกแรกที่ผมสัมผัสได้ ไม่ใช่ความเย็นจากแอร์ที่เซลล์เพิ่งเปิด แต่มันเป็นกลิ่นครับ มันเป็นกลิ่นแปลกๆ กลิ่นอับชื้นเหมือนผ้าที่เปียกมานาน ผสมกับกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงราคาถูกที่มันจางมากๆแล้ว แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมอธิบายไม่ถูก มันเป็นกลิ่นจางๆคล้ายๆกลิ่นคาวเลือดที่แห้งกรังไปแล้ว ผมถามเซลล์อีกครั้ง เขาก็ทำเป็นเหมือนไม่ได้กลิ่นอะไร แล้วก็บอกผมว่า สงสัยอาจจะจอดนานไปหน่อย เดี๋ยวเอาไปล้างอัดฉีดก็คงจะหอมแล้ว ด้วยความที่ผมไม่มีทางเลือกอื่น และราคาของมันก็ยั่วยวนใจเหลือเกิน วันนั้นผมจึงตัดสินใจวางเงินมัดจำ แล้วก็นัดวันมารับรถทันที โดยที่ไม่รู้เลยว่า ผมไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อแค่รถ แต่ผมกำลังจ่ายเงินเพื่อซื้ออดีตของใครบางคนที่ติดมาด้วย อาทิตย์แรกที่ผมได้รถมา ทุกอย่างก็ดูปกติครับ ผมเอารถไปล้าง ขัดสี ลงแว็กให้ใหม่หมด แต่กลิ่นแปลกๆนั่นก็หายไปแล้วนะครับ หรืออย่างน้อย ผมก็อาจจะคิดว่ามันหายไปนะ ผมใช้รถคันนี้วิ่งงานทุกวัน เช้าจรดค่ำ ชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งครับ วันนั้นฝนตกหนักมาก ผมได้ขับรถจากบ้านลูกค้าที่ต่างจังหวัด ตอนนั้นก็ดึกแล้วครับ ประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มได้มั้ง บนทางด่วนก็มีรถไม่มากนัก ขณะที่ผมกำลังเปิดเพลงฟังเพลินๆ จู่ๆ ผมก็ได้กลิ่นนั้นอีกครั้ง กลิ่นอับชื้น กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง และก็กลิ่นคาวจางๆนั่น มันเริ่มกลับมาอีกครั้งแล้วครับ คราวนี้มันชัดเจนมากกว่าเดิมมาก เหมือนมีคนเอาผ้าเปียกๆมาโปะไว้ที่จมูก ผมพยายามจะลดกระจกเพื่อให้อากาศถ่ายเท แต่กลิ่นมันก็ยังวนเวียนอยู่ในรถ เหมือนไม่ได้ออกไปจากอากาศภายนอกครับ แต่มันกำเนิดจากข้างใน ข้างในรถคันนี้เอง แล้วเรื่องแปลกๆก็เริ่มตามมาครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังเริ่มดังขึ้นมาเอง ทั้งๆที่ข้างหลังผมก็ไม่มีรถสักคัน มันดังเป็นจังหวะ ติ๊ด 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 แล้วก็เงียบไปครับ เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งจนผมนึกว่ามันเสีย แต่ที่พีคที่สุดก็คือ GPS ครับ ผมไม่ได้เปิด GPS นะครับ ผมขับรถเส้นนี้จนชินแล้ว แต่อยู่ดีๆ หน้าจอที่คอนโซลกลางมันก็ติดขึ้นมาเอง เป็นหน้าจอแผนที่ แล้วมันก็กำหนดจุดหมายปลายทางเองอัตโนมัติ เสียงสังเคราะห์ของผู้หญิงที่ไร้อารมณ์ก็ดังขึ้นมาว่า กำลังคำนวณเส้นทางไปที่ บ้าน ขนของผมลุกไปทั้งตัวเลยครับ บ้าน บ้านใคร มันไม่ใช่บ้านผมแน่นอนครับ เพราะตำแหน่งที่มันปักหมุดอยู่ คือหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งท้ายซอยเปลี่ยวๆ ที่ผมเคยผ่านรถตอนหาลูกค้ามาตอนกลางวัน เป็นโครงการที่สร้างไม่เสร็จนะครับ มีแต่เสาปูน และมันก็ดูน่ากลัวมาก ผมรีบเอื้อมมือไปปิดหน้าจอทันที แต่เหมือนมันจะรวนไปหมดแล้วครับ กดปิดไม่ได้เลย ผมเลยตัดสินใจดึงกุญแจออก และดับเครื่องกลางทางด่วนเลย โชคดีมากที่ตอนนั้นไม่มีรถตามมา ผมได้จอดรถอยู่ข้างทางพักใหญ่ ตั้งสติ แล้วก็ลองสตาร์ทใหม่ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ หน้าจอที่ดับสนิทเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้น ผมกลับถึงห้องด้วยความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมเริ่มรู้สึกว่า รถคันนี้ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว หลังจากคืนนั้น ผมพยายามหาเหตุผลมาอธิบายทุกอย่างครับ ระบบไฟฟ้าอาจจะรวน กลิ่นนั่นอาจจะมาจากช่องแอร์ที่อับชื้น ผมพยายามจะหลอกตัวเองทุกวิถีทาง เพราะว่าผมยังต้องใช้รถคันนี้ทำมาหากิน จะให้ขายทิ้งตอนนี้ ก็คงขาดทุนยับเยินแน่ แต่ผมยิ่งพยายามจะเพิกเฉย มันก็ยิ่งพยายามจะสื่อสารกับผมมากขึ้น บางครั้งที่ผมขับรถอยู่คนเดียวเงียบๆ ผมมักจะได้ยินเสียงคนถอนหายใจหนักๆมาจากเบาะหลัง บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนของเล่นเด็กตกอยู่บนพื้นรถ ทั้งๆที่ผมตรวจดูทั่วแล้วว่ามันไม่มีอะไรเลย ความหวาดระแวงมาเริ่มกัดกินผมแล้วครับ ผมเริ่มนอนไม่หลับ เวลาผมขับรถตอนกลางคืน ผมก็จะไม่กล้ามองกระจกหลังเลย เพราะผมกลัว กลัวว่าจะเห็นใครบางคนนั่งอยู่ที่นั่น จนผมเริ่มทนไม่ไหว ผมตัดสินใจรื้อรถทั้งคันด้วยตัวเอง ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ๆ ผมรื้อพรมปูพื้น ถอดเบาะหลังออกมาดูทุกซอกทุกมุม แล้วผมก็เจอมันครับ มันเป็นของชิ้นเล็กๆ ที่หล่นเข้าไปในร่องเบาะด้านหลังครับ มันเป็นรูปถ่าย รูปถ่ายใบเล็กๆขนาดสองนิ้ว ที่ขอบรูปมันเก่า และก็ซีดจางไปหมดแล้ว ในรูปนั้นเป็นรูปครอบครัวครับ ผู้ชายคนหนึ่งดูหน้าตาใจดี กำลังโอบภรรยาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข และก็มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่บนตัก พวกเขาทั้งสามคนดูมีความสุขมาก เป็นภาพครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อผมพลิกดูด้านหลังของรูปถ่าย ก็มีลายมือเขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินที่เริ่มจาง เขียนข้อความสั้นๆไว้ว่า บ้านของเรา ความฝันของเรา หัวใจของผมเริ่มหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับ บ้าน คำเดียวกับ GPS มันพูดในคืนนั้น ผมมั่นใจทันทีเลยว่า ครอบครัวในรูปนี้ คือเจ้าของเก่ารถคันนี้ ความรู้สึกกลัวของผม มันเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสารและความอยากรู้ ผมอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับพวกเขา ทำไมพวกเขาถึงต้องขายรถคันนี้ และทำไมความฝันของพวกเขาถึงได้มาอยู่ในมือของผมในสภาพแบบนี้ เย็นวันนั้น ด้วยความอยากรู้ที่มันมีมากกว่าความกลัว ผมจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่โง่ที่สุด ผมได้ขับรถคันนั้น มุ่งไปยังหน้าบ้านหลังนั้น หมู่บ้านร้าง ที่ GPS เคยนำทางผมไป ผมมาถึงที่นั่นตอนที่ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ โครงการหมู่บ้านร้างที่ดูน่ากลัวกว่าตอนกลางวันหลายเท่าตัว บ้านแต่ละหลังก็มีแต่โครงสร้างปูนเสาปูน วัชพืชที่ขึ้นรกไปหมด บรรยากาศที่ดูมันเงียบ วังเวง เหมือนเป็นเมืองที่ถูกลืมไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าหลังไหนคือบ้านของพวกเขา แต่เหมือนรถมันจะรู้ครับ ผมค่อยๆขับรถเข้าไปใกล้ๆช้าๆ แล้วไฟหน้ารถของผมก็กระพริบขึ้นมาสองครั้ง ตรงหน้าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่เกือบท้ายโครงการ ผมจอดรถ ดับเครื่อง และก้าวลงไปยืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น มันเป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จเหมือนหลังอื่นๆ แต่ที่ต่างออกไปคือ ที่กำแพงปูนด้านหนึ่ง มีรอยสเปรย์สีแดงพ่นเป็นข้อความว่า ลาก่อน วินาทีนั้นเองครับ กลิ่นอับชื้นกับกลิ่นน้ำหอมนั่นก็โชยมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันรุนแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยได้กลิ่นมา และมันไม่ได้มาจากในรถ มันมาจากในบ้านหลังนั้น ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างให้เดินเข้าไป ขาของผมมันก้าวไปเอง ผมเดินผ่านประตูที่มีบานเข้าไปในบ้านที่ว่างเปล่า ที่พื้นมีแต่เศษปูนและไม้เกลื่อนไปหมด แล้วผม ผมก็เห็นครับ ตรงกลางโถงบ้านที่ควรจะเป็นห้องนั่งเล่น มีรอยด่างสีคล้ำคล้ายเป็นวงใหญ่อยู่บนพื้นปูน ผมรู้ได้ทันทีว่ารอยนั่นคืออะไร และในสมองของผม ภาพต่างๆก็ฉายขึ้นมาเองเหมือนที่ผมไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ภาพของผู้ชายคนนั้น เจ้าของรถ ที่เขาธุรกิจพัง ไม่มีเงินมาสร้างบ้านในฝันต่อ ภาพของเขาที่ทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรงในรถคันนี้ ภาพของความสิ้นหวัง ความล้มเหลว ที่มันกัดกินหัวใจของเขา ผมไม่ได้เห็นผี ไม่ได้เจอวิญญาณ แต่ผมก็รับรู้ถึงมันครับ ผมรู้สึกว่าความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความโกรธ และความเสียใจครั้งสุดท้ายของเขา ที่มันยังคงวนเวียนในสถานที่แห่งนี้ และมันก็ถูกกักเก็บไว้ในรถคันนั้น เหมือนเทปที่เล่นซ้ำไปซ้ำมา ผมได้ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น แล้วจู่ๆ ผมก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับที่ต้นคอ ผมถึงขั้นสะดุ้งสุดตัว แล้วก็หันกลับไปมอง ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทุกอย่างมันว่างเปล่า ผมไม่รออะไรอีกแล้วครับ ผมรีบวิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิตกลับไปที่รถ เปิดประตู สตาร์ทเครื่องและเหยียบคันเร่งออกจากบ้านหลังนั้นให้เร็วที่สุด โดยที่ไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลังเลยแม้แต่วินาทีเดียว วันรุ่งขึ้น ผมเอารถไปขายที่เต็นท์ทันทีครับ ขายแบบขาดทุนยับเยิน ผมไม่สนใจแล้วว่าจะได้เงินมาเท่าไหร่ ผมแค่ให้รถคันนี้ออกไปจากชีวิตของผมก็พอ ผมได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ก็ไม่มีใครเชื่อ หาว่าผมบ้าครับ หาว่าผมคิดไปเอง และชีวิตของผมกลับมาเป็นปกติ ผมตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เก็บเงิน จนวันนี้ผมก็พอจะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง เรื่องมันควรจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ ในบางคืนที่ฝนตก ผมยังคงได้กลิ่นอับชื้น และกลิ่นน้ำหอมจางๆนั่นอยู่เลยครับ มันโชยมากับลม ทั้งๆที่ผมไม่ได้อยู่ใกล้รถคันนั้นแล้วก็ตาม และที่น่ากลัวที่สุดคือ บางครั้ง เวลาที่ผมเหนื่อยมากๆ หรือรู้สึกท้อแท้กับชีวิต เวลาที่ผมมองตัวเองในกระจก ผมจะเห็นแววตาของผู้ชายในรูปถ่ายคนนั้น ซ้อนทับอยู่บนใบหน้าของผมเอง แววตาของคนที่สิ้นหวัง คนที่สูญเสียทุกอย่าง ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเจอคืออะไร เป็นวิญญาณที่ยังผูกติดตามกับความทรงจำสุดท้ายของเขา หรือเป็นแค่ความมืดในใจของผมเอง ที่มันถูกปลุกขึ้นมาโดยโศกนาฏกรรมของคนอื่น ผมรู้แค่ว่าความรู้สึกสิ้นหวังของเขา บางส่วนของมันได้ถูกส่งต่อมาให้ผมแล้ว และมันก็ยังคงอยู่กับผม เป็นเหมือนเงาที่มองไม่เห็น รอวันที่ผมอ่อนแอ แล้วมันก็จะกลับมาทักทายผมอีกครั้ง ผ่านกระจกบานนั้น นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดจากคุณอาร์มครับ เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดกันนะครับว่า วัตถุสิ่งของต่างๆ โดยเฉพาะของมือสองที่มีประวัติยาวนาน มันสามารถกักเก็บได้แค่ความทรงจำ หรือมันสามารถกักเก็บความรู้สึกของเจ้าของเก่าเอาไว้ให้ด้วย ความกลัวของคุณอาร์มแท้จริงแล้วมันเกิดจากวิญญาณ หรือมันเป็นเพียงภาพสะท้อนของความกลัว ความล้มเหลวในใจของเขาเอง ที่ถูกกระตุ้นโดยเรื่องราวของผู้อื่น บางที ผีที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในรถ แต่อาจจะเป็นเงา เงาของความสิ้นหวัง ที่สามารถส่งต่อจากคนหนึ่ง ไปสู่อีกคนหนึ่งได้ เหมือนกับโรคติดต่อนั่นเอง แล้วคุณล่ะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กับของมือสองชิ้นไหนบ้างในบ้านของคุณหรือเปล่า สำหรับคืนนี้ เวลาของหลอนจริงหมดลงแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ ในเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเล่าเรื่องต่อไป ราตรีสวัสดิ์ครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องหลอนจริงของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวขนลุกในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง สวัสดีครับ